โอ๊ย ทำไมมันถึงได้ยุ่งยากอย่างนี้ พ่อ พ่อจะทำให้มันยุ่งยากขนาดนี้ทำไมเนี่ย ยกให้ใครไปสักคนมันก็จบเรื่องแล้วเนี่ย
แม่คะใจเย็นก่อนนะคะ
คุณลงมาก่อนครับคุณ
ลงมาเดี๋ยวนี้
ลงมาเดี๋ยวตกลงมาคอหักตายพอดี นั่ง
แล้วถ้าใน1 เดือนโหวตไม่ได้ เราก็ต้องเสียมรดกไปฟรีๆเลยสิ เอาอย่างนี้ ถ้าใครโหวตให้ฉันได้ดูแลมรดก ฉันแบ่งมรดกให้เลย 10%
นี่ถ้าโหวตให้ฉัน ฉันให้ 15%
ฉันให้ 20% 25%
อย่ามาตอแหลแกไม่มีทางให้หรอก
พี่นั่นแหละที่ตอแหล
โอ้โหก็ตอแหลกันหมดแล้ว
นี่แกนะใครตอแหล
อยากรับแกก็รับไปสิ นี่
แต่ฉันไม่มีวันโหวตให้แกแน่ๆ
ฉันไม่โหวตให้พี่แน่
ฉันก็ไม่โหวตให้คนบ้าๆอย่างแกหรอก
ฉันก็ไม่โหวตให้พวกพี่เลย
ฉันไม่โหวตให้แก
สุดท้ายแล้วเนี่ยพินัยกรรมฉบับจริงน่าจะวุ่นวายกว่าฉบับปลอม
ห่วงแล้วไม่มีทางโหวตให้แน่นอน